สวัสดีครับน้องๆและผู้ที่สนใจ Photoshop KAKA Primary Station นะครับชั่วโมงนี้นะครับเราจะมาอยู่ที่เครื่องมือในหมวดที่ สิบสี่ ลำดับที่สองนะครับซึ่งก็คือเครื่องมือ Burn Tool นะครับ น้องเปิดไฟล์ภาพที่เราดาวน์โหลดมาครับแล้วก็ มาดูตรงนี้นะครับ ตรงชุดเนี่ยครับชัดๆเลยว่า จะค่อนข้างสว่างเกินไปนะครับ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการปรับแต่งนะครับด้วยเครื่องมือ Burn Tool นะครับซึ่งฟังก์ชันอะไรต่างๆก็เหมือนกับเครื่องมือ Dodge Tool เช่นกันนะครับ ตอนนี้ให้เราทำการ Copy ไปก่อนนะครับ Copy ไว้แล้วก็ เดี๋ยวเราลองปรับเพิ่มนะครับ สักสามสิบห้าดูครับ ตอนนี้ลอง ปาดไปนะครับ สามารถปรับ ปัดนะครับ ให้มันมีความเหมาะสม อย่างเช่นตรงนี้นะครับ มีความเหมาะสมกับ ตำแหน่งแล้วก็ขนาดพื้นที่นะครับ นี่ครับ อันนี้เราก็ลดบัตรลงนะครับ อันนี้ก็ เพิ่มน้ำหนักนะครับ เพิ่มความแน่นให้กับตัว ของเล่นนะครับ ตอนนี้ก็ เราจะไม่ได้ใช้น้ำหนัก เยอะๆเต็มที่ไปเลยทีเดียวนะครับค่อยๆแต่งไปครับ ตอนนี้ก็ดู ดูมวลรวมนะครับ นี่นะครับผลที่เกิดขึ้นก็คือ มันจะมีความแน่นขึ้นนะครับ ซึ่งมันจะไม่ดูลอยๆนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็เพิ่มน้ำหนักไปนะครับอย่างเช่น ตรงนี้ครับ ปาดเพิ่มนะครับ มันก็จะมีอย่างเช่นอันนี้ด้วยครับ เมื่อเราทำการปาดไปปาดมามันก็จะมีการเพิ่มน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับ นะครับ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ยกเมาส์นะครับ อันนี้กด เมาส์ซ้ายค้างไว้ครับ ขอลองดูนะครับว่า มันให้ผลอย่างไรครับนี่ครับ อย่างตรงศีรษะนี่ก็เพิ่มได้อีกหน่อย หรือตรงนี้ครับ รวมแล้วนะครับตรงนี้ ส่วนนี้มัน มีความแน่นของสีอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ปล่อยให้สว่างได้ครับ แต่ส่วนเสื้อนี่ตอนแรกจะเป็นสี ค่อนข้างขาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะทำการใส่ ฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์ ใช้ Solid Color เนี่ยแหละครับ อลองเพิ่ม ลองนะครับ ลองดูก่อนนะครับ ก็หา อันที่เหมาะสมนะครับอันที่เหมาะสม ลองสามสิบดูครับ ให้ให้สีมัน ดูมี ความสดใส มากขึ้นนะครับมากขึ้นก็โดยใช้ตัว Blending Saturation นะครับ แล้วก็ตัว Solid ลด โอพาลงเหลือสามสิบนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราลอง เพิ่ม น้ำหนักดูสิครับ อลองเปลี่ยนบ้างนะครับ ลองมาที่ ตัว curve บ้างนะครับ ตัว curve ก็ เพิ่มปรับสว่างครับคลิกนะครับ สร้างจุดนะครับสร้างจุด อันนี้มันก็ ทำให้ภาพมันมี ความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ ลองปรับดูนะครับ ถ้าไม่โอเคก็ เอาลงอันนี้ถ้ารู้สึกว่าเยอะไปก็ปรับลงนะครับ อลองปิดนะครับลองปิดดูครับ สังเกตว่ามันจะมีความเหมือน มีความคอนทราสต์มากขึ้นนะครับโดยเนื้อสีครับ ตอนนี้เดี๋ยว ถ้าเราไม่อยากให้มัน เยอะนะครับก็ลอง ใช้ตรงนี้ช่วยได้นะครับไม่ต้องไปปรับ แต่งตรง ตรงนั้นก็ได้นะครับตรงนี้ก็หกสิบ ปิดดูนะครับ เอาพอประมาณนะครับ คิดว่าห้าสิบพอครับ ไม่ต้องจัดมากนะครับไม่ต้องจัดมาก อันนี้ก็คือ เดี๋ยวลองอีกอันหนึ่งนะครับอันหนึ่ง จะได้ รู้ว่ามัน จะดีไม่ดีนะครับ นี่ให้สว่างลองดูนะครับ ยี่สิบพอ ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ ลองดูปิดนะครับ แต่ดูเหมือนถ้าเวอร์ไปก็ไม่เอาแล้วครับ แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือ ส่วนที่เรา ทำมานะครับ นี่ความแตกต่างครับ น้องจะเห็นว่า น้ำหนักในตอนแรกนะครับมันจะดูเบาแล้วก็ เหมือนล่องลอยล่องลอยนะครับตอนนี้ เมื่อเราทำการปรับแต่งแล้วครับมันจะมีความแน่น มากขึ้นเยอะเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็น ประสิทธิภาพของเครื่องมือ Burn Tool นะครับซึ่งน้องสามารถ นำไป ใช้งานนะครับ ใน ส่วน ซึ่ง เราต้องการที่จะเพิ่มครับคือจะทำเป็นส่วนๆได้เลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ มีประโยชน์นะครับมีประโยชน์ในการทำงานเช่นกันนะครับ ขอบคุณน้องๆที่ติดตามมาถึงตรงนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับส่วนวิดีโอหน้าจะมีเรื่องราวเป็นอย่างไรนั้นก็ให้น้องติดตามกันได้นะครับสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ